กรี๊ดกันทั้งสนามโมเมนต์หาดูยาก จันจิ มาริโอ เกิดขึ้นแล้วที่งานบอลช่อง 3 หาดูยากกรี๊ดสนามแตก จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงาน 53 ปีช่อง 3 ดีต่อใจ หรืองานบอลช่อง 3 จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 มีนา 2566 ที่ผ่านมาที่สนามฟุตบอล ศูนย์กีฬาธรรมศาสตร์รังสิต และถึงแม้ว่าบรรยากาศจะร้อนสุดๆ แต่ก็ยังมีแฟนคลับคอยเชียร์ส่งกำลังใจให้เหล่าดาราอย่างล้นหลาม นอกจากช่วงพาเหรดทีมดาราที่น่าสนใจยังรวมไปถึงโมเมนต์น่ารักหวานๆของคู่พระนางร่วมช่องให้ได้เห็นกันด้วยและโมเมนต์หายากที่ไม่ค่อยได้เห็นคือคู่ของมาริโอ เมาเลอร์และแฟนสาวสุดแซ่บจันจิ จันจิรา ที่ทั้งคู่ได้ถ่ายภาพคู่กันและยืนพูดคุยกันที่สนามหลังจากมาริโอรับรางวัลเหรียญทองเสร็จแล้ว งานนี้บอกเลยว่าแฟนคลับต่างพากันกรี๊ดและจับจ้องมาที่คู่นี้ด้วย